สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนโสดชาวธาตุลม ในช่วงเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2565 ชาวธาตุลมก็ได้แก่ชาวราศีมิถุนตุลกุม วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะคะ ผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวธาตุลมก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ ความรักดีๆ สิ่งดีๆ ให้เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เรามาดูกันว่าพลังของชาวธาตุลมคนโสดนะคะ พลังงานบวกของคุณจะดึงดูดใครเข้ามาในชีวิตนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมนะ พลังงานของคนคนนั้นนะคะ สวยมากเลยนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคนแอบปลื้มเขานะ ที่สำคัญตัวเขาเองเนี่ยกำลังรอคอยจังหวะเวลาอยู่นะคะอาจจะเป็นสัญญาณจังหวะเวลาที่เขาอยากจะสร้างชีวิตคู่กับใครบางคนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็กำลังมองหานะ ในชีวิตเขาเนี่ยจะมีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานการเงินก็ได้ แล้วเขาจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะคะ มีสัญญาณของการปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่แฮปปี้สดใสมากขึ้นนะคะแล้วก็จะกลับมาพัฒนาตนเองจนมีความมั่นคงนะ อีกสัญญาณหนึ่งนะคะ คนคนนี้อาจจะมีรูปแบบของการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการเดินทาง ที่จะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตเขานะ คือเขาจะพบเจอสถานการณ์รูปแบบอะไรต่างๆที่ดีขึ้นในชีวิตนั่นเองนะ ที่สำคัญนะคะ เมื่อเขาเจอกันกับคุณนะเขาจะมีการตัดสินใจที่ชัดเจน คนคนนี้นะคะ ถ้าเขามีการอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจักรวาลเทวดานางฟ้าในเรื่องของคู่เนี่ย จักรวาลเทวดานางฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขานับถือเนี่ย ดึงดูดให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอกัน เป็นแรงอธิษฐานที่จะทำให้พบเจอคู่อะไรอย่างเงี้ยนะ สัญญาณสวยนะ ในเรื่องราวความรักของเขากับคุณเนี่ยอาจจะมีรูปแบบอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ก็ได้นะคะหรืออีกสัญญาณหนึ่งเป็นสัญญาณว่าคุณทั้งคู่อาจจะพบเจอกันโดยที่ไม่ได้คาดหมายก็ได้นะ ผู้อ่านเปิดไพ่ Clarify ให้อีกหนึ่งใบนะคะ อยากรู้ว่าอะไรบางอย่างที่ไม่เป็นไปตามแผน ไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้างนะคะ เป็นสัญญาณออกมาบอกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ การเดินทางเพื่อมามอบถ้วยความรักให้แก่กัน หรือว่าการขอแต่งงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อะไรบางอย่างที่วางแผนไว้ระหว่างคุณสองคนน่าจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ แต่ผู้อ่านเห็นสัญญาณว่านี่จะเป็นลักษณะของการรอคอยจังหวะเวลานะคะ เมื่อจังหวะเวลาที่เหมาะสมมาถึงนะคะ จะมีรูปแบบของการเดินทางปรากฏขึ้น มีเรื่องของการขอแต่งงานปรากฏขึ้นด้วยนะคะ สัญญาณสวยนะ ทีนี้ผู้อ่านเปิดไพ่ให้อีก3ใบนะคะ อยากรู้ว่าคนคนนั้นของแต่ละราศีเป็นยังไงบ้างนะคะ สัญญาณของคนคนนั้นนะคะ ของชาวราศีมิถุนนะเป็นสัญญาณการสื่อสารที่อาจจะมีการไม่เปิดเผย status ในช่วงแรกที่มีการคุยกันอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับคุณทั้งคู่จะใช้เวลาในการพูดคุยทำความรู้จักนะคะ แล้วก็เมื่อถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะคะ คุณทั้งคู่จะมีการเปิดเผย status นั่นเอง เป็นความสัมพันธ์ที่จะมีความผูกพันกันในระดับของความรู้สึกนะคะ คุณทั้งคู่จะใช้เวลาในการสร้างพันธะหัวใจ สร้างพันธะของความรู้สึกที่เชื่อมโยงถึงกันนะ จะลึกซึ้งมากๆเลยนะ เป็นคู่ที่แบบ inner ต้องมานะคะ ก็คือต้องผูกพัน ต้องมั่นใจก่อน อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูคนคนนั้นของชาวราศีตุลนะ ชาวราศีตุลคนคนนั้นมีพลังของความรักที่มั่นคงมากๆนะคะ เขาจะสู้เพื่อรัก แล้วเขาจะอยู่เพื่อรัก เขาจะทำเพื่อคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะผ่านเรื่องราวอะไรหลายอย่างในชีวิตนะ ในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ เรื่องความท้าทายอะไรต่างๆในชีวิต แต่เขาจะมุ่งมั่นตั้งใจมากๆ แล้วเขาจะมั่นคงกับคุณมากๆเลยนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็นไปได้ทั้งคนรักเก่าและคนรักใหม่นะคะ เขาคนนี้ก็จะมีความรักที่มั่นคงกับคุณมากๆ แล้วพร้อมที่จะลุยกับคุณทุกสถานการณ์ ว่างั้นเลยนะ ว้าวมากนะคะ อีกสัญญาณหนึ่งนะคะ คนคนนั้นของชาวราศีกุมนะ คนคนนั้นของชาวราศีกุมเหมือนเขามีช่วงเวลาของการพักใจหรือว่ามีช่วงเวลาของการดึงพลังงานบวกนะ เป็นคนที่มีสติมีปัญญาของการใช้เวลาในการที่จะดึงพลังงานบวกของตัวเองขึ้นมา พลังงานของเขาจะเป็นพลังงานบุญค่อนข้างเด่นมากเลยนะคะสำหรับชาวราศีกุม คนคนนี้เขาจะมีความรักที่มั่นคงแล้วเขาสามารถรอคอยคุณได้นะ เขาจะรอคอยคุณจนกระทั่งคุณพร้อมหรือว่าเมื่อความรักความสัมพันธ์พร้อมนะคะ เขาจะเป็นคนที่ใจดีแล้วก็จะดูแลคุณดีมากๆเลยนะ ว้าว ผู้อ่านถามปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาตินะคะ อะไรคือเสน่ห์ของคนคนนั้นที่มัดใจคนโสดชาวธาตุลมนะ สัญญาณของคนคนนั้นนะ เขากับคุณจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ากันได้ดีมากๆนะคะอาจจะชอบอะไรที่เหมือนกันนะ พลังฮาร์โมนีขึ้นมานะคะ เป็นพลังของความสอดคล้องลงตัวนั่นเองนะ เมื่อคุณอยู่กับคนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกถึงความสบายใจนะ การผ่อนคลายอะไรประมาณนี้ เขาคนนี้เหมือนจะสามารถช่วยคุณในการแก้ไขปัญหาอะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่ดีมากเลยนะคะ เขาเป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันแก้ไขได้ แล้วทำให้คุณมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย อยู่ด้วยแล้วจะมีความสุขและอบอุ่นมากๆนะคะ ที่สำคัญนะ คนคนนี้เขาอาจจะดูนิ่งๆนะคะ เขาอาจจะดูเฉยๆอะไรในตอนแรกแต่เหมือนคุณจะประทับใจในตัวเขาอะ แล้วความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะ จากการนิ่งๆดูเฉยๆจะกลายเป็นความอ่อนโยนที่สวยงามมากๆนะคะ ที่สำคัญนะ คนคนนี้จะมีหลากหลายมิติ มีหลากหลายมุมมองที่ทำให้คุณแบบได้ศึกษาเรียนรู้แล้วคุณจะประทับใจเขามากๆอะไรเงี้ย คุณจะทึ่งในตัวเขานะ ว้าว ทีนี้ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะว่า มีอะไรที่ยังปิดกั้นปิดบล็อกชาวธาตุลมคนโสดนะคะ ที่ยังไม่พบเจอคนคนนี้ หรือว่าเรื่องราวระหว่างคุณสองคนเนี่ยมีอะไรที่ยังทำให้ไม่ลงตัวอะไรประมาณนี้นะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าเป็นเรื่องของโซเมต ว้าว นั่นหมายถึงว่าชาวธาตุลมเองนะคะ เหมือนคุณกำลังมองหาคู่โซเมตของคุณนะ คุณอยากจะมั่นใจว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่นั่นเองนะคะ ใครคือคนที่จะผูกพันลึกซึ้งกันในระดับจิตวิญญาณ ใครที่คุณจะเปิดใจนะคะ แล้วสัมผัสถึงความรักของเขาได้อะไรประมาณนี้นะคะ คุณกำลังมองหาหรือเฟ้นหาคู่โซเมตของคุณนะ สัญญาณของจักระออกมาบอกว่า เมื่อคุณมีการให้อภัยตัวเองนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกผิด คุณปลดปล่อยแล้วเริ่มให้อภัยตัวเอง ดึงพลังงานบวกใช้เวลากับตัวเองในการที่จะทบทวนเรื่องราวอะไรต่างๆ แล้วทำให้ตัวเราเข้มแข็งขึ้นน่ะ แล้วก็มีการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนให้คุณเปิดใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เหมือนเปิดรับพลังของความรักเข้ามาในชีวิต พลังของคู่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะ เริ่มมองเห็นทิศทางของความรัก เริ่มเปิดโอกาสให้ความรักเข้ามาในชีวิตคุณอะไรแบบนี้ จะทำให้คุณได้พบเจอคู่โซเมตนะคะ สัญญาณบอกว่าช่วงเวลาการพักใจของคุณ หรือว่าการที่คุณไปทำอย่างอื่นนะ คุณอาจจะไปทำอย่างอื่นแล้วไม่ได้สนใจเรื่องราวของความรักเนี่ย ณ ขณะนี้จักระออกมาบอกว่าน่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีแล้วที่คุณจะเริ่มหันมามองในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเริ่มจริงจังกับการหาคำตอบในเรื่องของความรักนะคะ ผู้อ่านถาม Whisper of Love นะคะ อยากจะแนะนำอะไรคนโสดชาวธาตุลมบ้างนะคะ สัญญาณเป็นเรื่องราวของโอกาสปรากฏขึ้นมาว้าวเลยนะ บอกว่าให้ take a chance of love นะคะเป็นสัญญาณว่าจะมีความรักเข้ามาในชีวิตคุณ อยากให้คุณจับความรักนั้นไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่สำคัญนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีสัญญาณของทางไกลหรือการเดินทางปรากฏขึ้นด้วยนะคะ เส้นทางใหม่ๆอะไรบางอย่างในชีวิตคุณนะคะ จะดึงดูดคุณให้พบเจอความรักนั่นเองนะคะ อย่าปล่อยโอกาสนั้นไปนะ ว้าวเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งคืออยากให้คุณเปิดใจนะคะ ทำความรู้จักซึ่งกันและกันนะ เปิดใจเปิดโอกาสให้มีความรักเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งสัญญาณของ Whisper of Love ออกมาบอกว่าความซื่อสัตย์จำเป็นที่สุดนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เมื่อมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจต่อกัน จะดึงดูดคู่ที่มีลักษณะของโซเมทเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ ว้าว ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ